แผ่นโลหะคู่ขนานมีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ E นะครับ ทิศดังรูป ถ้ามีไอออนมวล M ประจุบวก Q นะครับหลุดออกจากแผ่น A ด้วยอัตราเร็วต้นอย่างน้อยมากไอออนจะถึงแผ่น B ที่ระยะห่าง D จากแผ่น A ด้วย อัตราเร็วเท่าไหร่นะครับ โอเคข้อลักษณะนี้นะครับ มันก็เป็นข้อที่ใช้ความรู้ทางด้านกลศาสตร์นะครับซึ่ง ครูจะถือว่านักเรียนนะครับเรียนบทนี้นักเรียนต้องผ่านกลศาสตร์มาแล้วนะครับจะไม่ได้กลับไปอธิบายอะไรนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องกลศาสตร์ให้กลับไปดูนะครับ ในวิดีโอ ในช่องนะครับฟิสิกส์อาจารย์โจ้นี่ก็มีนะครับโอเคเนาะ จาก A มา B นะครับ ประจุครับ บวก Q นะครับ อยู่ที่โลหะ A นะครับ ก็คือมันอยู่นิ่งนะครับที่ตัวโลหะ A เพราะนั้นอัตราเร็วต้นก็เป็น0นะครับ โอเค คราวนี้ครับเนื่องจากสนามครับสนามไฟฟ้า นะครับมันทำให้ ประจุตัวนี้นะครับเคลื่อนที่ครับจาก A มายัง B พอมันมาชน B ครับ มันก็จะมีความ โทษทีครับอัตราเร็วปลายนะครับเท่านี้นะครับ มาชนปั้งนะครับ แต่เขียนใหม่นิดนึงแล้วกันนะ ถ้าตัวนี้เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจว่ามันทะลุมานะครับจริงๆแล้วไม่ทะลุนะครับ มันก็จะมาเข้ามาข้างในนี่แหละครับมารวมกับ แผ่นโลหะนะครับ ตัวนี้เอาเน้นที่ตอนที่อัตราเร็วที่ มันชนนะครับก็คือ v ตัวนี้นะครับ ประจุบวก q ก็มาชนที่ b นะครับ คราวนี้ครับ ตรงนี้ครับ อัตราเร็วเปลี่ยนแปลงไปแสดงว่ามีอัตราเร่งนั่นเอง การที่มีอัตราเร่งนี้ก็ทำให้เราทราบครับว่า มันต้องใช้สูตรซิกมา F ครับ เท่ากับ ma ครับ แรงที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดนะครับอัตราเร่งตัวนี้ก็คือแรงคูลอมนะครับแรงไฟฟ้านั่นเอง แรงไฟฟ้านะครับ มีอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวทดไว้ตรงนี้นะครับ E นะครับสนามจะเท่ากับ แรงส่วนด้วยประจุทดสอบนะครับ E เท่ากับ F ส่วน Q เพราะนั้น แรงครับ จึงมีค่าเท่ากับ ประจุทดสอบครับคูณกับสนาม แบบนี้นะครับ คราวนี้เป็นไงครับ เพราะฉะนั้นแรงจะเท่ากับนะครับ QE อย่างนี้นะครับ และเจ้าตัว M ก็คือ มวลนะครับ ของประจุ ของเราประจุบวก Q ของเรานะครับก็ให้มาเป็นมวลเป็น M อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ A คูณกับ A เพราะฉะนั้น ความเร่ง นะครับของประจุตัวนี้นะครับก็คือ QE นะครับ ส่วนด้วย M นะครับได้ให้เป็นสมการที่1 จากนี้ไปก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ เรามาทบทวนกันดูนิดหนึ่งครับว่า สมการอะไรครับมี u มี v มี a นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเขาบอกตัวนี้มาด้วยครับ ระยะ d ตรงนี้ด้วยนะครับ เท่าที่ครูวงกลมมาตัวนี้ให้ดูนะครับ หลายๆคนคงจะอ๋อแล้วนะครับว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับ เจ้าตัว อัตราเร็วต้นเป็น0นะครับแทนเข้าไปแล้ว2 a คือ q e ส่วนด้วย m นะครับ s ก็คือระยะ d นะครับ ตัวนี้เป็น v กำลังสองนะครับ ก็คืออะไรครับอัตราเร็วนะครับคือสิ่งที่โจทย์เขา สนใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น v เดียวก็เท่ากับ square root ของ 2 q e d ส่วนด้วย m ตอบซะงั้นนะครับง่ายมากเลยนะครับข้อนี้นะครับ จริงๆแล้วเห็นแผนภาพหลายๆคนอาจจะตกใจนะครับนักเรียนค่อยๆดึงความรู้เดิมๆนะครับมาเขียนนะครับฟิสิกส์มันต้องใช้ความรู้เดิมนะครับมาสร้างความรู้ใหม่นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ยิ่งใครรู้เรื่องตั้งแต่เรื่องแรกๆมาเรื่องต่อๆมาก็ยิ่งจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ